สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำครับ เป็นแอปที่ช่วยทำให้โทรศัพท์เราลื่นขึ้นและเล่นเกมได้ ลื่นไม่กระตุกนะฮะ ก็ทำให้โทรศัพท์เราเข้าแอปได้เร็วขึ้นนะฮะ ก็มาบอกสำหรับคนที่โทรศัพท์ไม่ค่อยลื่นนะฮะ หรือว่า แรมน้อยทัชสกรีนช้าไม่ค่อยไปก็ใช้แอปนี้ได้นะฮะ ก็ก่อนอื่นถ้าจะดาวน์โหลดก็เข้าไปใต้คลิปผมเลยนะฮะ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้ไว้ให้ฮะ ยังไงขอฝากกดติดตามช่องนี้ไว้กันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ พอเพื่อนๆเข้าตามลิงก์ผมมาจะมาเจอแอปนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดไปเลยฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดเปิดตามผมเลยนะฮะ พอเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมฮะ ให้เพื่อนๆกดสีฟ้านะฮะ ปุ่มสีฟ้า แล้วมาเจอแบบนี้ให้เพื่อนๆกดกากบาทข้างบนนะฮะ มันก็จะมาเจอหน้านี้นะฮะ ก็กดโอเคไปฮะ ตอนนี้เขาประเมิน ความเร็วของเครื่องเรานะฮะ ก็อยู่ที่ 8,608 นะฮะ 8,668 นะฮะ ก็ให้เพื่อนๆกด ตรงนี้ไปเลยนะฮะ เนี่ย แล้วให้เพื่อนๆมากดคำว่าฟรีนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัวเสียเงินก็ได้นะฮะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวใช้ฟรีนะฮะ ถ้าเสียเงินประสิทธิภาพมันก็จะเยอะขึ้นนะฮะ แต่ถ้าใช้ตัวฟรีก็ประสิทธิภาพอาจจะน้อยลง แต่ก็ ทำได้เหมือนกันนะฮะ ก็กดไปเลยฮะ ระหว่างที่รอ แอป
もう一回やってみてよ。ここに。
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ รอโฆษณาด้วย แอปที่ดีต้องมีโฆษณานะฮะ ถ้าเขาไม่มีโฆษณาเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็รอนะฮะ ห้ามจอดับนะฮะ เวลา ระหว่างที่แอปกำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะ ห้ามจอดับ แล้วห้ามย่อหน้าจอ ห้ามออกจากหน้านี้เลยฮะ ไม่งั้นแอปจะทำงานได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพหรืออาจจะหลุดออกไปเลยก็ได้นะฮะ ก็ให้รอกันไปนะฮะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ ถ้าผมตัดเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อนะฮะ ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยฮะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยแต่ก็ได้ดูยาวๆกันไปนะ หรือเพื่อนๆจะกอก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะก็จะช่วยให้โทรศัพท์เราทัชสกรีนดีขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้โทรศัพท์เราแรงและเร็วขึ้นนะฮะเดี๋ยวก็รอกันไปนะฮะ อาจจะช้าหน่อย แต่สำหรับเพื่อนๆคงไม่ช้าแล้วเพื่อนๆกอได้ แต่ของผมต้องรอยาวๆเลยฮะก็ขึ้นมา 15% แล้วนะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ รอกันไปฮะช้าหรือเร็วอาจจะอยู่ที่โทรศัพท์ด้วยนะฮะ แต่ผมขอย้ำว่าห้ามย่อหน้าจอ ห้ามไปเล่นแอปอื่น ห้ามหน้าจอดับ แล้วก็ห้ามออกจากหน้าจอนี้เลยฮะ แอปที่กำลังทำงานอยู่อาจจะหลุดไปได้นะฮะเดี๋ยวผมตัดดีกว่าฮะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะช้า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกว่านี้ฮะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เสร็จเลยหรือใกล้เสร็จเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ได้ 99% แล้วนะฮะ ก็รอนานเหมือนกันนะ ประมาณสัก 20 นาทีได้ พอได้แบบนี้นะก็ให้เพื่อนๆแตะไปเลยฮะ นี่นะฮะ เพื่อนสังเกตตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ถ้า มันบันทึกสำเร็จหรือว่าอัปเดตสำเร็จแล้วนะฮะ มันจะบอกเลยว่า เรา ทำวันที่เท่าไหร่ เราได้อัปเดตหรือบันทึกวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่อันนี้วันที่27เดือน6นะฮะแล้วก็ เวลา 11:29 น.นะฮะ พอได้แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะเพื่อนๆก็เข้าไปใช้แอปหรือเกม ต่างๆ ไปทดลองกันได้เลยนะฮะว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ